สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับเราซื้อชมพู่อีกแล้วนะคะ ในทุกวันอังคารนะคะ เราก็จะมาเรียนภาษาจีนกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อจะมาสอนเรื่องเครื่องดื่มนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีแค่คำศัพท์อย่างเดียวนะคะ เราซื้อก็ยังมีการสอนคำพูดหรือประโยคต่างๆนะคะ ที่เราสามารถนำมาพูดในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปร้านอาหารนะคะ หรือว่าพูดกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่าคำศัพท์คำแรกคืออะไร ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูนะคะ เราชื่อจำได้ว่าเราชื่อเคยสอนไปแล้วเนาะเรื่องเครื่องดื่ม แต่ว่าเราชื่อยังสอนคำศัพท์ได้ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ไม่ได้สอนพวกประโยคต่างๆอะไรมากมายเนาะ แต่วันเนี้ยเราจะมาดูกันว่ามีประโยคอะไรบ้างไปกันเลยคำศัพท์คำแรกนะคะ เครื่องดื่มนะคะ ภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าหยินเลี่ยว หยินเลี่ยว อ่า มาดูกัน อ่า เห็นไหม เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโค้กน้ำผลไม้อะไรอย่างนี้เนาะ เราจะพูดว่าหยินเลี่ยว ต่อไปคำแรกนะคะ คุณต้องการเครื่องดื่มอะไร เราก็จะพูดเป็นประโยคว่า你要什么饮料你要什么饮料อ่า คุณต้องการดื่มอะไรนะคะ ต่อไป อันนี้ก็พูดได้อีกคำหนึ่งเหมือนกัน你要喝什么你要喝什么แปลว่าคุณต้องการดื่มอะไรได้อีกเหมือนกัน อ่ะ ต่อไปน้ำเปล่านะคะ เราจะพูดว่า白水白水白水ก็คือน้ำเปล่านั่นเอง ต่อไปน้ำเย็นนะคะ冰水冰水冰水น้ำเย็น อ่ะ ต่อไปฉันอยากได้น้ำเย็นนะคะ เราก็จะพูดว่า我想要冰水我想要冰水อ่า โอเค ลองพูดตามนะคะ我想要冰水ต่อไปกาแฟเราจะพูดว่าคาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่กาแฟนั่นเอง อ่า ถ้าเป็นกาแฟร้อน热咖啡热咖啡อ่า คำศัพท์ต่อไป ถ้ากาแฟเย็น 冰咖啡冰咖啡冰咖啡กาแฟเย็นนะคะ ต่อไป ฉันอยากซื้อกาแฟเย็น เราจะพูดเป็นประโยคได้ว่า我想买一杯冰咖啡我想买一杯冰咖啡อ่า ฝึกพูดนะคะ ต่อไป ชา เราก็จะพูดว่าฉา ฉา ฉา อ่า ต่อไป ชาเขียว 绿茶绿茶ลี่ฉา ชาเขียวนั่นเอง อ่า ต่อไปชาดำ หงฉา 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 ชาดำ ต่อไปชานม หน่ายฉา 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 ชานม ต่อไปชานมไข่มุก เจิ้นจูหน่ายฉา เจิ้นจูหน่ายฉา ชานมไข่มุก ต่อไปเป็นประโยคนะคะ我每天喝珍珠奶茶我每天喝珍珠奶茶ก็แปลว่าฉันกินชานมไข่มุกทุกวันเลย อ่ะลองฝึกพูดนะคะ ต่อไป นม หนิวหน่าย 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 นม คำต่อไป นมเปรี้ยว ชวนหน่าย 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 นมเปรี้ยว ต่อไปนมถั่วเหลือง โต้เจียง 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 นมถั่วเหลือง ต่อไปเป็นประโยคนะคะ睡觉前喝杯牛奶吧睡觉前喝杯牛奶吧ดื่มนมก่อนนอนสักแก้วนะ อ่า睡觉前喝杯牛奶吧คำศัพท์ต่อไปน้ำผลไม้ กัวจื้อ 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 น้ำผลไม้ ต่อไปน้ำส้มนะคะ เฉิงจื้อ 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 น้ำส้ม ต่อไปน้ำผลไม้ปั่นนะคะ 水果冰沙水果冰沙水果冰沙ต่อไปน้ำอัดลม 汽水汽水汽水น้ำอัดลม คำต่อไปน้ำโค้กนะคะ เขอเลอ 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 คำต่อไปเป๊ปซี่ 百事可乐百事可乐เป๊ปซี่นั่นเอง อ่ะถ้าเราบอกเราต้องการโค้กหรือเป๊ปซี่ คุณต้องการโค้กหรือเป๊ปซี่คะ你要可乐还是百事你要可乐还是百事อ่ะลองฝึกพูดนะคะคำต่อไป ไม่เป็นไร ฉันไม่ดื่มน้ำอัดลม เราก็จะบอกว่า不客气我不喝汽水不客气我不喝汽水อ่ะไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่ดื่มน้ำอัดลม คำต่อไปเหล้านะคะ จิ๋ว จิ๋ว จิ๋วเหล้านั่นเอง อ่ะต่อไปโซดา ซูตา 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 โซดา คุณต้องการใส่โซดาไหม เราก็จะพูดว่า你要加苏打吗你要加苏打吗อ่าลองฝึกพูดดูนะคะ คำต่อไปเบียร์ ผีจิ๋ว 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 ต่อไปไวน์หงจิ๋ว หงจิ๋ว หงจิ๋ว ต่อไป เซียงปินจิ๋ว เซียงปินจิ๋วก็คือแชมเปญนั่นเอง ไป เวชื่อจี้ เวชื่อจี้ เวชื่อจี้ก็คือวิสกี้นั่นเองนะคะ ต่อไปเขาชอบดื่มเบียร์ที่สุดเราก็จะบอกว่า他最喜欢喝啤酒他最喜欢喝啤酒อ่าลองฝึกนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์และประโยคกันอีกรอบนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้จำได้นะคะ คำว่าคุณต้องการเครื่องดื่มอะไรเราจะพูดว่า你要什么饮料你要什么饮料要什么饮料你要什么饮料คุณต้องการเครื่องดื่มอะไรไอ้คำนี้อย่าสับสนกับคำเมื่อกี้นะคะ คำนี้เนี่ยเขาถามว่าคุณต้องการดื่มอะไร จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละเนาะ แต่ว่าคำนี้เนี่ยเหมือนจะเจาะจงมากกว่าว่าต้องการดื่มอะไรไปเลยเนาะ เราจะพูดว่า你要喝什么你要喝什么นะคะ喝จะแปลว่าดื่มนะคะ什么จะแปลว่าอะไร รวมกันก็คุณต้องการดื่มอะไรนั่นเองนะคะประโยคนี้เราก็พูดบ่อยเหมือนกันนะคะ ฉันอยากได้น้ำเย็นนะคะ เราจะพูดว่า我想要冰水我想要冰水我想要冰水ก็แปลว่าฉันอยากได้น้ำเย็นนั่นเองนะคะ โอเค นะคะเด็กๆไม่ยากเลย ไปคำศัพท์ต่อไปค่ะคำศัพท์คำนี้นะคะ ใครๆก็ชอบนะคะ เหล่าชื่อก็ชอบเหมือนกัน ชานมไข่มุกนั่นเองนะคะ เราจะพูดว่าเจิ้นจูหน่ายฉาเจิ้นจูหน่ายฉา เจิ้นจู้ไหนชา ชานมไข่มุกนั่นเอง ถ้าบอกว่าฉันกินชานมไข่มุกทุกวันนะคะ เราจะพูดว่า我每天喝珍珠奶茶ค่ะ我每天喝珍珠奶茶我每天喝珍珠奶茶ต่อไปนะคะคำศัพท์คำว่านมนะคะ นิ้วหน่าย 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 ทวนคำศัพท์คำสุดท้ายนะคะ水果冰沙水果冰沙水果冰沙นะคะ จะแปลว่าน้ำผลไม้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราชื่อคิดว่าเด็กๆเนี่ยก็น่าจะเริ่มจำเครื่องดื่มได้แล้ว แล้วก็สามารถเริ่มพูดเป็นประโยคได้แล้วนะคะ ประโยคยาวๆเนาะ เวลาไปไหนเนี่ยเราก็สามารถพูดได้หรือว่าพูดกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย